หลังจากเราเข้าใจเรื่องการตัดเชื่อมเจาะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองทำงานให้ดูชิ้นหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเราวาดรูปสี่เหลี่ยมเข้ามาชิ้นหนึ่งนะครับ คลิกขวา Convert to Curve นะครับ แล้วเราจับโหนดบนไว้บวกโหนดเพิ่มโหนดตรงกลางนะครับ แตะปล่อยก่อนเราเข้ามาจับโหนดเดียวแล้วดึงขึ้นนะครับ จากนั้นเราจะใช้ชิ้นนี้นะครับทำเป็นแบบ เราทำการ Contour Outside นะครับ1 step แล้วก็กำหนดให้เขาใหญ่ขนาดไหน จากนั้นเราก็เบรกคือแยกของเขาออก2ชิ้นออกจากกันนะครับ ผมจะลงให้เป็น2สีจะได้มองง่ายนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ตัวนี้นะครับ Contour Outside 1 step แต่เราทำ step ให้แคบลงนะครับ ถ้าเราต้องการเท่ากันเราก็ทำ3 step ก็ได้นะ จากนั้นก็กดแยกทุกครั้ง contour จะต้องกดแยกนะครับ เพื่อให้เขาเป็นคนละชิ้นงานกันนะครับ จากนั้นเราจะลงสี ผมลงสีพื้นเป็นสีดำแล้วก็ตามด้วยสีทองแล้วก็ตามด้วยสีดำทีนี้มันจะเป็นวัตถุ3ชิ้นซ้อนกันอยู่นะครับ วัตถุ3ชิ้นซ้อนกันอยู่มี เห็นไหมครับเป็น3ชิ้นซ้อนกันอยู่ ทีนี้ในเมื่อมันสีมันเหมือนกันแล้วก็เราใช้วิธีใช้ตัวนี้นะครับ เจาะเข้าไปที่ตัวสีเหลือง ให้ทะลุลงไปมองเห็นข้างล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เราจะทำสติกเกอร์นะครับ เวลาสติกเกอร์ เราอย่าติด3ชั้น มันจะทำให้สติกเกอร์หนานะครับ เราก็ส่วนนี้เราคิดว่าสีนี้กับสีนี้เหมือนกันเนี่ยให้ใช้ตัวนี้นะครับ เจาะเข้าไปที่ตัวนี้นะครับ โดยใช้ combine เจาะ นะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เจาะลงไปมองเห็นทำให้เราตัดสติกเกอร์สีดำแล้วก็ตัดสติกเกอร์ขอบสีเหลืองมาแปะแค่นั้นเองนะครับ จากนี้ผมจะวาด รูปสี่เหลี่ยม ทำเอียง แล้ววางเข้าไปที่ขอบนี้นะฮะ เราจับตัวขอบสี่เหลี่ยมไว้นะจับสี่เหลี่ยมไว้จับสีเหลืองไว้ ทำการ หน้าหลังเห็นไหมครับ เราก็ได้ชิ้นงานนะครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นผมก็ พิมพ์ อักษรเข้าไป ตัวนี้เราอยากจะให้ตัดเฉียงเหมือนกันนะครับ เราอาจจะใช้วิธีเลื่อนโหนดเอาก็ได้นะครับ หรือใช้ตัดก็ได้นะครับแล้วแต่เรา จากนั้นก็เลือกฟอนต์ เราวางฟอนต์ไว้ตรงส่วนนี้นะครับ จากนั้นผมทำให้เขาล้นออกมาเพื่อที่จะ ทำเป็นขอบสีดำกินเข้ามาทางด้านนี้นะครับเราก็ทำ contour ออกนอก1 step นะครับ เห็นไหมครับมันก็จะออกนอกมาทีนี้เราจะเพิ่งไปดูมันนะครับ เราทำในส่วนอื่นต่อไป ตัวนี้ผมก็ พิมพ์ คำว่า nice and smooth nice and smooth นะครับแล้วผมจะเปลี่ยนฟอนต์ ให้ดูกลม แล้วก็นำไปแปะไว้ที่ขอบ จากนั้นทำ contour ออกนอก1 step contour ออกนอก1 step ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้ใช้เซตนี้เลยทั้งเซต พิมพ์ใหม่เพราะว่าเราไม่ต้องไปทำ contour อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นติด contour มาอยู่แล้ว แค่นี้นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงการออกแบบของเราว่าเราจะเชื่อม วัตถุพวกนี้เข้าด้วยกันนะครับ ผมจะใส่สีขอบของตัวนี้ เราต้องแกะออกจากการที่ติดคำสั่ง contour นะครับโดย break group part ทุกตัวที่เราทำงาน ตัวนี้ไม่ขึ้นเพราะเราแตะไม่โดนนะครับไปแตะโดนตัวแม่เราต้องแตะให้โดนตัวขอบ จากนั้นมันแยกเป็นชิ้นๆละทีนี้เราก็มาลงสีนะครับตอนนี้ผมจะลงสีขาว ส่วนนี้เราลงเป็นสีดำ อย่างนี้ครับคืองานที่เราออกแบบไว้ ทีนี้เราจะใช้ตัวนี้ไปตัดสติกเกอร์เนี่ย เราก็ควรจะปะค่า2ชั้นนะครับชั้นล่างสุดจะเป็นสีดำนะครับ ซึ่งกินขอบไปนี้แต่ถ้าเราดูเป็นแบบลายเส้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นลายเส้นนะ จะเห็นว่าเส้นมันถูกตัดไม่เชื่อมกัน ทีนี้เราก็จะมาเชื่อมกันนะครับ เราใช้วิธี เราดูก่อนว่าสีก็เหมือนกัน พื้นหลังกับพื้นหลังของตัวอักษรเหมือนกันเรากดจับเลือกตัวพื้นหลังกับ ตัวหนังสือไว้นะครับทำการเชื่อม นะครับ เส้นเขาก็จะเชื่อมมาติดกัน นี้ส่วนล่างนี่เราก็เหมือนกันนะครับ จับตัวขอบสีดำที่เหมือนกับ ตัวพื้นหลังเราจับเชื่อม นะครับ มันก็จะเชื่อมไปติดกัน แต่ตัวนี้นี่เราต้องทำการ2อย่างก็คือ 1 ให้เชื่อมตัวมันติดเข้ากับฉากหลัง แล้วก็ใช้ตัวมันตัดขอบสีเหลืองนะครับ เราใช้วิธีจับไว้ก่อน แล้วเรากดบวกที่คีย์บอร์ดนะครับ เป็นการเพิ่มขึ้นมา อีกชิ้นหนึ่งนะครับ มันจะซ้อนกันอยู่นะครับ จากนั้นให้เราเลือกเลย กดชิปค้างไว้แล้วก็เลือกตัวขอบสีเหลือง ทำการตัด นะครับ มันจะตัด แต่ตัวนี้ก็ยังอยู่เพราะว่าเรากรอบขึ้นไว้ แล้วค่อยเอาตัวนี้เนี่ยมาเชื่อมกับฉากหลัง ตัวนี้อย่างนี้นะครับ มาเชื่อมกับตัวฉากหลัง เชื่อมติดกัน เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็จะได้เป็นเซตละ ที่พร้อมจะเอาไปตัดสติกเกอร์ได้เลย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เห็นไหมครับ เส้นนี้เราเชื่อมตัดได้อย่าง เรียบร้อยเลยนะครับ โดยการเชื่อมตัดเจาะที่เรา ฝึกนะครับ แล้วเราก็สามารถจะใช้ตัวนี้ นำไปตัดสติกเกอร์ได้เลย โดยใช้ตัวพื้นหลังเห็นไหมครับ เป็นสีดำไปตัดสติกเกอร์ส่วนสีดำนะครับ แล้วก็นำสีเหลืองเป็นตัดสติกเกอร์สีเหลือง แล้วค่อยตัดตัวหนังสือมาแปะอีกทีนะครับ เป็นทั้งหมดใช้สติกเกอร์3สี สีดำเป็นพื้น สีเหลืองเป็นขอบ ตามด้วยตัวสีขาวมาแปะ แค่นี้นะครับ เราก็สามารถทำสติกเกอร์ ได้ด้วยการเชื่อม เจาะแล้วก็ตัดนะครับ ลองทำกันดูครับ